กระทบไม้นะครับหรือภาษาชนเผ่าปกาเกยอก็จะเรียกว่าจิ กลินะครับ ครับ
ตอนนี้นะคะพี่น้องนะคะพี่น้องสามารถนั่งลงนะคะนั่งลงเพื่อรับชมการแสดงของเด็กๆนะคะนะพี่น้องนะคะสามารถนั่งลงได้เลยนะคะเพื่อเราจะรับชมการแสดงของเด็กๆนะคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ การแสดงรำลำกระทบไม้นะคะแต่ก่อนนะคะเมื่อก่อนนะคะในอดีตนะคะจะเป็นการแสดงที่เราจะใช้ในงานในงานศพมากกว่านะคะแต่ณปัจจุบันเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะตามยุคตามสมัยแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้นะเราก็จะปรับตามในบริบทหรือว่าชนบทที่มีอยู่นะคะ ถือว่าการแสดงนั้นเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาของชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเช่นเดียวกันนะคะมีการปรับประยุกต์ท่าเต้นนะคะ พี่น้องทุกท่านนะคะลองสังเกตชุดการแสดงของเด็กๆนะคะก็จะมีต่างชาติพันธุ์ต่างไปนะคะนะ อันนี้ ตอนนี้นะคะนักแสดงพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงรำลอยกระทงอีกครั้งหนึ่งค่ะ